สวัสดีค่ะชีน้อยเพลงเพลงค่ะ วันนี้เราจะพาเยี่ยมชม วัดพุทธนิมิตรหรือที่เรียกกันว่า วัดภูค่าวคำว่าข้าวนั้น มาจากภาษาอีสานหมายถึงเชือกนั่นเอง ที่วัดแห่งนี้ บรรยากาศเงียบสงบ มีสถานที่สวยงามร่มรื่นมากเลยค่ะ วัดพุทธนิมิตรตั้งอยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ จะพาเดินเข้าไปชมข้างในค่ะ ดูสิคะ มีรูปปั้นพระศรีวลีด้วย ข้างในยังมีอีกเยอะเลยนะคะ เราเข้าไปชมกัน ตรงจุดนี้ก็คือ วิหารสังฆนิมิตร เราเข้าไปเยี่ยมชมกันเลยค่ะ ด้านในบรรจุพระเครื่องและของโบราณเยอะมากเลยค่ะ มีธนบัตรรุ่นเก่าๆเยอะมากเลยค่ะ ทั้งเหรียญกษาปณ์รุ่นพิเศษก็มีเหมือนกัน ด้านในนี้ก็ยังมีพระพุทธรูปเก่าๆที่บรรจุไว้ที่วิหาร ด้านบนก็คือเครื่องเต็มไปหมดเลยค่ะ เยอะมาก นับหมื่นองค์เลยค่ะ สถานที่ต่อไปหนูจะพาไปชมพระพุทธไสยาสน์ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นพระโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้าที่หันศีรษะไปทางทิศตะวันออก ซึ่งเป็นที่ตั้งของพระธาตุพนม พุทธไสยาสน์นี้มีอายุนับ 2,000 ปี สร้างขึ้นหลังการสมโภชองค์พระธาตุพนม ประมาณปีพ.ศ.
ที่ 8 โดยกลุ่มคนที่จะเดินทางไปร่วมสร้างพระธาตุพนม แต่ไปไม่ทัน จึงร่วมกันสร้างพระพุทธไสยาสน์ นี่คือประวัติสำคัญของวัดแห่งนี้ค่ะ
กราบสามครั้งสิลูก อีกครั้งหนึ่ง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา และนอกจากนั้น วัดภูค่าวยังมีสถานที่อื่นๆ ให้เข้าไปเยี่ยมชมนะคะ ไปกราบสักการะพระประธานในอุโบสถ ขนมเยอะๆ ก็มีตังค์เยอะแบบนี้จ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงดี ขอให้สวย จุดนี้คือ สวนพุทธศาสนา มีสถาปัตยกรรมที่งดงามมากเลยค่ะ ท่านใดที่ได้เดินทางมาจังหวัดกาฬสินธุ์มาเยี่ยมชมความสวยงามที่นี่ได้นะคะ ก่อนจะจากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ชีน้อยเพลงเพลงด้วยนะคะ ยายถือเป่ามาเหรอ มาไปดูข้างหลัง